สวัสดีครับทุกคนครับ เจอกับอาจารย์แก๊ปอีกแล้ว ภาคกคณิตศาสตร์นะฮะ โจทย์ถามว่า a บวก b ทั้งหมดยกกำลังสองทั้งหมดนะ ยกกำลังสองเท่ากับ ยี่สิบห้า และ a กำลังสองบวก b กำลังสองเท่ากับ สิบสี่จุดห้า แล้วก็ถามว่าค่า a คูณ b เนี่ยมีค่าเท่าไหร่ ถ้าใครฝึกดีๆเนี่ยลูกศิษย์อาจารย์แก๊ปเนี่ยถ้าได้ติวเรื่องนี้ไปเนี่ยจะต้องเห็นและจะต้องรู้จักเลยนะครับ อาจจะไม่ค่อยสนิทก็ไม่เป็นไร ทุกคน a บวก b ทั้งหมดกำลังสองมันคือหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสอง มันจะได้อะไรนะ หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังเนาะบวกหลังกำลังสอง อันนี้ต้องแม่นนะ เพราะนั้นเราก็แค่แทนตรงนี้เป็น a ตรงนี้เป็น b ไปนะครับ เพราะนั้นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยพอเราเห็นปุ๊บเนี่ยเราต้องรู้เลยว่าไอ้ส่วนที่โจทย์มันให้มาเนี่ยนะครับ มันจะได้เป็นหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลัง บวกหลังกำลังสองมีค่าเท่ากับ ยี่สิบห้า ลูกศิษย์พี่แก๊ปต้องเปลี่ยนเป็นนะฮะ ไม่เป็นต้องเป็นครับ แล้วที่เหลือไม่ยากแล้วครับ ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมโจทย์ถามนี่ โจทย์ถาม a คูณ b มีค่าเท่าไหร่ เอ้า โจทย์ถามตรงนี้แล้วอยู่ไหนอะนี่ไงฮะ ตรงนี้ไง ถ้าหาได้จบเลยครับ แล้วโจทย์ก็ใจดีพอสมควรเขาให้ a กำลังสองบวก b กำลังสองนะมา นั่นคือตรงนี้กับตรงนี้บวกกันมีค่าเท่ากับ สิบสี่จุดห้า ที่เหลือพวกเราลอกมาได้เลย สอง เอ บี เท่ากับ ยี่สิบห้า ที่เหลือย้ายข้างนิ่มๆ ใจเย็นๆ เท่านั้นเอง แล้วก็ย้ายจาก สิบสี่จุดห้า ย้ายไปลบ เอา ยี่สิบห้า ตั้ง ลบออก สิบสี่จุดห้า นะครับ เราจะได้เท่าไหร่ครับ ลองลบดู มันจะได้เป็น สิบจุดห้า นะครับ ถ้าลบเลขไม่ผิดนะ มันจะได้เป็น สิบจุดห้า ตรงนี้นะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็น สอง เอ บี จบแล้วทุกคน อยากได้ เอ บี ใจจะขาดมา อื้อหือ ย้ายสองจะคูณอยู่ไปหารจบแล้วนะครับ เราก็จะได้เป็น ไปหารนะ เราก็จะได้เป็น เอ บี เท่ากับ สิบจุดห้า หารด้วยสอง จะได้เป็น ห้าจุดสองห้า คำตอบข้อนี้คือ ห้าจุดสองห้า ครับทุกคนครับ ฝนฟอบได้เลยคือช้อยข้อสอง ฝากกดติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ